สวัสดีครับ YouTube และผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในรายการ Obito TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Blox Fruits กันแล้วนะซึ่งในวันนี้ก็จะมาสอนทำดาบยามาโตะนะครับผมอ่าเป็นดาบที่เข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ดูด้วยนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยใครที่สนใจร้านรับฟาร์มเกมต่างๆขอแนะนำร้านนี้เลย EDITMEISSHOP ร้านรับฟาร์ม Roblox map ต่างๆแต่ยังมีกด game pass ระบบพิศาจด้วยแล้วก็รับเติม Robux มีรหัสบฟูและคิงพีชขายบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะเอาละครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าว่าวิธีการทำดาบทำยังไงนะฮะอ่าอย่างแรกเลยคือให้เราไปหาแขนมาครับผมก็คือแขนนี้นะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูก่อนว่ามันใช้อะไรบ้างในการทำครั้งนี้ครับผมมันก็จะมีของประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เราไปหาของประมาณนี้ครับอย่างแรกเลยคือแขนนะครับอ่าซึ่งแขนเนี่ยเราต้องไปหา orb เสกบอสก่อนนะครับผมก็คือ orb demon นะครับเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะผมอ่า orb demon นะให้ให้เราหามาหลายๆลูกหรือว่ากี่ลูกก็ได้ครับผมเพราะว่าเอาไปเสกบอสนะครับแล้วก็ไปหาแขนครับผมอ่ะก็ให้เราไปที่เกาะนี้ครับวิธีการหา demon เสกบอสก็คือมันจะอยู่ข้างหลังเกาะแรกนะครับมันจะอยู่ข้างหลังเกาะลิงตรงนี้นะครับเนี่ยอ่านี่ครับเราก็เดินทางมาเลยครับผมข้างหลังเกาะแรกนะครับจะมีเกาะใหม่เข้ามาก็คือเกาะนี้แล้วเราก็หา orb demon นะครับโอกาส drop หนึ่งเปอร์เซ็นต์จากตรงนี้ครับผมหามากี่ลูกก็ได้ตามที่เราแบบอยากหาเลยครับผมแล้วจากนั้นเราก็ไปที่เกาะบอสนะผมเกาะที่มีเกาะที่มีที่เสกบอสนะครับก็คือเนี่ยที่มันมีข้อความบอสใหญ่ๆครับเนี่ยไปเลยครับผม นี่ครับพอเรามาถึงแล้วนะครับให้เราเนี่ยเอา orb demon เนี่ยเสกบอสตรงนี้นะผมกับลูฟี่เอ้ยไม่ใช่ลูฟี่นะเป็นโกโจครับผมอ่าเอามาเสกโดยที่ไม่ต้องถือก็ได้นะครับนี่แล้วเราก็โจมตีสุกุนะนะครับผมจะมีบอสสุกุนะออกมาตรงนี้ครับผมเราก็จัดการมันไปเลยแล้วก็หาแขนมานะผมซึ่งสุกุนะมันจะ drop เป็นนิ้วสุกุนะด้วยนะครับแต่ว่านิ้วสุกุนะได้มาไม่ต้องเอาไปทำอะไรนะเก็บไว้นะครับมันเป็นของอัปเดตหน้าครับผมแล้วก็ให้เราหาแขนนะหาแขนไปเลยจากนิ้วอาบอสสุกุนะนะครับผมตีไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้นะครับนะอ่าหลังจากที่เราได้แขนแล้วเดี๋ยวเรามาดูชิ้นต่อไปกันนะครับเอาละครับก็อย่างต่อไปเลยคือเก้าอี้ครับเป็นเก้าอี้งานบวชนะครับผมนี่ฮะให้เรามากดสุ่มตรงนี้ได้ครับอ่ากดสุ่มที่กล่องคาเฟ่นะผมสุ่มไปเลยครับจนกว่าจะได้เก้าอี้งานบวชนะครับนี่ฮะอ่าเรามีเพชรเท่าไหร่แล้วก็สุ่มให้หมดนับอ่าสุ่มจนกว่าจะได้นะนี่ครับสุ่มไปเลยครับผมอ่าเวลาได้เนี่ยมันจะเข้ากระเป๋าเราทันทีนะครับแล้วก็เปิด auto click สุ่มก็ได้นะถ้าเราไม่อยากเช็คหรือว่าไม่อยากดูเรื่อยๆเปิด auto click สุ่มไปเลยครับนี่ฮะจนกว่าจะได้เก้าอี้งานบวชหรือว่างานวัดครับผมอ่ะหลังจากเราได้มาแล้วนะครับนะอย่างต่อไปเลยคือให้เราไปหาดาบ Katana มาใช้ครับอ่าซึ่ง Katana จะอยู่ที่เกาะแรกเนี่ยก็ให้เราหาดาบ Katana นี่ครับสิ่งที่จะจะทำดาบ Katana ได้ก็คือ orb blue นะครับ orb blue นี่หาจากการตีบอสที่มันมี orb blue บอบไอ้ drop นะครับอยู่ตรงไหนวะ เนี่ยฮะก็คือหา orb blue ตรงนี้นะผม หา orb blue ไปครับ อ่าโอกาส drop orb blue เนี่ยจะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยเราก็หาไปเลยครับผมนี่ฮะ orb blue เวลาเราได้มันจะเป็นอย่างนี้แล้วเราก็เอาไป craft ดาบ Katana ครับผม เชื่อว่าเชื่อว่าหลายคนที่มาเล่นก็น่าจะมีดาบ Katana อยู่แล้วนะพอเราได้แล้วเราก็ทำการซื้อได้เลยครับให้เปลี่ยนให้เป็นดาบ Katana ครับผม พอเปลี่ยนเสร็จแล้วสิ่งต่อไปเลยก็คือปลอกดาบนะฮะอ่าให้เราไปที่เกาะอีเวนต์ตรงนี้ วิธีการหาปลอกดาบนับเนี่ย มาที่ข้างหน้าเกาะแรกเลยครับจะมีเกาะอีเวนต์นับแล้วเราก็ตีพวกนี้นะครับปลอกดาบโอกาส drop เท่าไหร่ไม่รู้เราก็ตีไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะได้ปลอกดาบครับผมอ่ะสมมติว่าเราได้เก้าอี้งานบวชนะครับแล้วก็ตามด้วยดาบ Katana แล้วก็ตามด้วยปลอกดาบแล้วก็ตามด้วยแขนนะครับให้เรามาที่เกาะข้างหน้าเกาะแรกก็คือเกาะอีเวนต์ตรงนี้นะผม พอเรามาแล้วเนี่ยมันจะมี Vergil อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ครับก็คือ เราก็แค่แบบว่าหาของที่ผมบอกไปแล้วก็ตามด้วยเงิน เจ็ดพันห้าร้อย ล้านนะครับนี่ฮะพอเรามีครบทุกอย่างแล้วเราสามารถเอาออกมาแลกได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามันต้องเอาออกมาแลกไหมมันต้องเอาออกมาแลกด้วยนะครับนี่ฮะเก้าอี้งานบวชหรือว่างานวัดนะผมจะเรียกไงก็ละก็ได้เก้าอี้ขาวครับผม อ่าแล้วก็แขนกลคนแปรธาตุนะครับแล้วก็กดครับได้เลยเพียงแค่นี้ก็ได้มาแล้วดาบยามาโตะนี่โอ้โหอย่างเท่เลยครับผม ซึ่งถามว่าหายากไหมก็ มันก็ไม่เชิงว่ายากหรอกน้องนะผมหาแป๊บเดียวก็ได้แล้วแต่ส่วนใหญ่ผมจะได้มาจากการ trade นะผมได้แขนมาจากน้องเอสคานอแล้วก็ตามด้วยน้องดาออนบอลนับแล้วก็เอออีกอย่างหนึ่งเลยคือปอกดาบเนี่ย drop ง่ายมากนะครับนี่ฮะแล้วก็ตีปอกดาบโอ้หาง่ายครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับดาบ Vergil นะครับมันไม่ได้ชื่อดาบว่ายามาโตะนะผมมันชื่อว่าดาบ Vergil นะครับไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะครับโอ้โหโคตรเท่เลยครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเท่ขนาดไหนสำหรับ skill การฟันนะครับ นี่เดี๋ยวใส่หูฟังก่อนนะว่าเสียงเป็นไงครับผม นี่การฟันจะเป็นแบบนี้ อ่าความแรงเป็นไงมาดูกันครับ ผมไม่รู้ว่าแรงหรือเปล่านะครับอาจจะฟันเบากว่าดาบซีกนะผม เนี่ย เบากว่าดาบซีกนะ skill แรกเลยนะ เฮ้ยไม่รู้ว่าทำอะไรนะครับนี่ฮะก็ skill แรก cooldown ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดใหม่ดูนะครับมันสามารถกดค้างได้หรือเปล่า นี่ฮะเป็นการเอาดาบออกมาจากปอกแล้วก็แล้วก็ปล่อยออร่าแบบนี้เลยนะผมผมก็ไม่รู้ว่าท่านี้คืออะไรนะครับแต่แม่งโคตรโคตรดูดุดันเลยครับนี่ฮะ อ่าดึงดึงดาบมาแล้วก็ฟันนะครับอ่าแล้วก็ท่าที่สองเลยนะครับ ท่าที่สองเป็นการกดค้างนะ นี่ฮะระยะก็ใกล้ๆเลยนะครับไม่ได้ไกลอะไรมากครับผมส่วน skill ที่สามเขาบอกว่ากดสามครั้งได้นะไม่รู้ว่ากดสามครั้งยังไงนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เฮ้ยเหมือนจะเอาดาบออกมาจากฝัก นี่ นี่กดสามครั้งนะผมเขาบอกว่าให้กดสามครั้งนะนี่ฮะ เป็นการโจมตีแบบรวดเร็วนะฮะโอ้โห เฮ้ยเท่อยู่นะ เนี่ยก็คือแบบว่ากดสามครั้งได้อ่ะครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สามนะครับเนี่ยแล้วก็จะติด cooldown เลยครับก็จะมีทั้งหมดสาม skill นะครับเดี๋ยวดู skill สี่ก่อนว่ามีหรือเปล่านะ skill สี่คืออะไรครับ เป็นการ cutscene เย็ดโคตรที่เย็ดเข้ โอ้โห นี่นะฮะรู้สึกว่าจะมีโหมดออร่าแต่แป๊บเดียวก็หายไปแล้วครับผมวันนี้เป็นการรีวิวแบบสดๆครั้งแรกด้วยนะครับ ก็มีทั้งหมดสี่ skill เท่านั้นเองนะก็จะมีท่าแรกท่าสองท่าสามท่าสี่ครับผมท่าที่ห้าไม่มีครับผมอ่าส่วนท่าแรกนี่ต้องใช้อย่างงี้ นี่ฮะ ส่วนท่าที่สองครับ กดค้างครับผม ส่วนท่าที่สามกดสามครั้งจึ๊กจึ๊กจึ๊กนี่ฮะส่วนครั้งที่สี่ก็คือท่าไม้ตายนะครับเดี๋ยวผมรอท่าไม้ตายก่อน cooldown มันนานครับผม มาฮะเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะครับว่า skill สี่เนี่ยจะเป็นยังไงครับผม เฮ้ยเท่ว่ะแต่เหมือนจะไม่แรงนะเนี่ยนะเออผมได้อัพ stat ปะวะผมก็อัพไว้นะแต่ว่ารู้สึกว่าบอสตัวใหม่มันอาจจะเก่งหรือเปล่าเออมันถึกมันถึกนะครับผม เน่ แต่ skill เนี่ยเป็นสายตอดนะเป็นสายตอดคู่ต่อสู้ครับผมเนี่ยตอดเรื่อยๆตอดเรื่อยๆตอดเรื่อยๆเลยนะครับผมโอ้โหก็ถือว่าเป็นดาบที่แบบว่าค่อนข้างที่จะเกรียนอยู่นะแต่ไม่มี skill ระยะไกลเลยนะครับโอ้โหถ้ามี skill ระยะไกลที่จะเท่มากเลยแต่ว่า Vergil คงทำระยะไกลไม่ได้นะครับนี่ อันนี้ไม่ต้องกดค้างก็ได้นะท่าสองเนี่ยนะกดปล่อยไปเลยครับผม นี่ผมชอบท่าสามเนี่ยคือท่าสามเนี่ยคือแบบนี่ มันจะไม่มี cooldown นะมากดสามครั้งได้นะผมอุ้ยเท่นะ เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับก็ขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนจบเลยนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า
I am the storm that is approaching.